สาม
ครับผม นันทวัฒน์ ขันใจวงค์ จะมาสาธิตการต่อวงจรการสูบเข้าออกอัตโนมัตินะครับ อันดับแรกนะครับ
ใครสอนวะ เอ้ย
ลมเข้านะครับ
แต่ตอนเล่นเกมกัน หัวร้อนใส่นักเรียนอยู่ เล่นเกมกันหัวร้อนใส่นักเรียน
แต่ไอ้หมูว่าตกแหล่งหัว หน้าใสเลย
คนอย่างจะได้มั้งเนาะ
จีบอส พอหน้าใสเลยเหรอ คอมพิวเตอร์นี่ นี่อย่างสีหรือเปล่า
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้ที่ง่ายๆ หรอ
หน้าใส หน้าใส
หน้าใสคุยอะไร
สิวเต็มเลย
โป๊ะ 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 เอาได้ครับ พอสิวอะ ก็ห้ามว่าพอสิว ต้องลอง ต้องลอง
ครับ ลองเลยนะครับ ครับ